เลือกตั้งไปนี่เฮามีคนในดวงใจมีพระเอกนางเอกยังจ้ะ
ตอนแรกก็มีอยู่ แต่เดี๋ยวเริ่มจะบ่มีครับ
เอาเป็นหยังพระเอกนางเอกเขาเป็นจั่งใด
พระเอกนางเอกเขาบ่คงบ่คงที่
เอาติ
บ่สมบทบาทที่เขามอบให้
หลายใจจั่งซี้บ่
ครับ เอาไปมาเปลี่ยน
อ๋อ
พระเอกนางเอกเขาเปลี่ยนคำเว้าเปลี่ยนหยังอะนะบ่ได้บ่ได้กับสมบทที่เจ้าของได้รับมา
อุ๊ยตายแล้ว
ก็เลยตอนนี้ยังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่
ว่า ว่าจะเลือกไผ
โอ
แต่เลือก้แน่นอนครับทั้งเรื่องครับทั้งเลือกเลือก
เลือกแน่นอนเลือกตั้งหกเก้าคาดหวังว่ามันสิเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยเราบ่หรือว่าเราสิเห็นการเมืองแบบเดิมเดิมคือเก่า
คิดว่ามันจะเป็นเดิมๆเพราะว่าสมัยซุมื้อใช้แต่เงิน
ค่ะ อุ๊ยใช้แต่เงิน
เพราะ ครับผมเพราะว่าเฮ็ดหยังก็สร้างใช้แต่เงินแล้วคนก็บ่คิด
ค่ะ ค่ะ
คนคิดก็น้อย ส่วนที่ว่าจะบ่เอาเงินน่ะมันจะมีแต่คนเห็นแก่เงินทั้งนั้น
ค่ะ อืม
เงินเท่านั้นที่จะอยู่ได้
ค่ะ อืม
ยังบ่มีเลย ในใจแฮ่งว่าสิบ่ออกเสียงพู้น
พู้นน่ะเป็นหยังค่ะปีนี้มันยุ่งมันยากบ่รึมันงงกับกติกาอิหยังบ่
แม่นแม่นครับ มันหลายอย่าง
ค่ะมันยุ่งมันยากคิด
หลายอย่าง มันยาก
อืมคิดว่าเลือกตั้งงวดนี้ปีหกเก้ามันสิเปลี่ยนอนาคตประเทศไทยเราได้บ่ค่ะรึมันคือเก่า
ผมว่าคือเก่าหั้นล่ะ
คือเก่าบ่
แม่น
บ่ได้คาดหวัง
บ่ได้คาดหวังหยังเลย
อืม
<laughs> เขาเข้ามาเขาก็เอาแต่พวกเขา
อ
พวก๋เราอยู่จั่งซี้ก็ยากคือเก่าครับ
อ แม่นบ่ค่ะ
แม่น เอาแต่ข้าวนะครับ มันโลละซาวบาทคือเก่าแหน่เป็นหยัง
แม่นบ่
แม่น
เออเอาที่มัน
คันแนวนั้นมันทั้งพวกจั่งซี้มันจั่งสิมีเงิน
อยากได้นโยบายที่มันจับต้องได้
แม่นครับ
อะหนูถามแหน่เลือกตั้งปีนี้สิเลือกคนหรือเลือกพรรค
โอ้มันมันมัน
เราเฮาก็มาแต่เฮ็ดงานบ่ทันฮู้อยู่
มักเทั้งผัก
มักมักพรรคมักคน
มักมัก มักผักแต่บ่มักคนมักคนแต่บ่มักผัก มีอยู่สองอย่าง
<laughs> สองอย่างติ
ครับ
สู้กันคักบ่แถวอุบลบ้านเฮา
แล้วผมผมพอจะมาเฮ็ดงานอยู่ไอ้พะเยา
อ๋อแต่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ไสจ้ะ
ที่นี่แหละอยู่
อ๋อ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่นะครับ
พรรคคนก็เอาแม่นบ่
เอาคนเอาคน
เอาเอาคนเอาคนบ่เอาพรรคโอเคเอาคนบ่เอาพรรคจ้า